คุณรู้ไหม มีบางสิ่งในโลกนี้ที่แม้แต่กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่กล้าแตะต้อง เสียงชายวัยกลางคนเอ่ยขึ้นท่ามกลางห้องแถลงข่าวที่เต็มไปด้วยนักข่าวจากทั่วโลก เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของสหรัฐอเมริกา และสิ่งที่เขากำลังจะพูดทำให้ทั้งโลกนิ่งเงียบในชั่วขณะนั้น ประเทศไทยน่ากลัวกว่าที่คุณคิด กล้องทุกตัวหันมาจับจ้องใบหน้าของเขาสงบนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงจัง เขาไม่พูดด้วยน้ำเสียงข่มขู่ แต่กลับแฝงด้วยความเคารพ ชายคนนั้นกล่าวต่อว่า ผมเดินทางไปทั่วโลกเห็นกองทัพมากมายเห็นสงครามมานับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ผมเห็นในประเทศไทย ไม่ใช่เพียงอาวุธไม่ใช่จำนวนทหาร แต่เป็นพลังของจิตใจ ที่ไม่มีชาติใดเทียบได้ บรรยากาศในห้องเริ่มเงียบลง นักข่าวบางคนยกกล้องขึ้นช้าๆขณะที่บางคนเริ่มพิมพ์ข่าวราวกับกลัวพลาดทุกถ้อยคำ ชายอเมริกันคนนั้นเล่าว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยร่วมภารกิจลับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในยามค่ำคืนที่ฝนตกหนักเขาถูกพาเข้าไปในป่าลึกของไทย ที่นั่นเขาได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาล เขาเห็นทหารไทยกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่น้ำท่วม ไม่มีใครสั่งให้พวกเขาทำ ไม่มีสัญญาไม่มีเงินรางวัล แต่ทุกคนยิ้มแม้จะเหนื่อยล้า เสียงฝนกระทบหมวกเหล็กเสียงเด็กเล็กที่ร้องไห้ในอ้อมแขนของทหารคนนั้น เขาจำได้แม่น ตอนนั้นผมไม่เห็นเครื่องบินรบไม่เห็นรถถัง แต่ผมเห็นหัวใจของนักรบจริงๆ น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่พูดจากความทรงจำที่ลึกที่สุดในใจ คุณอาจคิดว่าประเทศเล็กๆในเอเชียไม่มีอะไรน่ากลัว แต่คุณคิดผิดเพราะพลังที่แท้จริงของไทย ไม่ใช่กองทัพแต่คือความสามัคคี ภาพตัดมาที่ผู้คนบนท้องถนนในกรุงเทพ เด็กนักเรียนยืนหลบฝนใต้ร่มเดียวกันกับคนแปลกหน้า แม่ค้าขายข้าวแกงยื่นอาหารให้คนไม่มีเงินโดยไม่ลังเล ทหารยิ้มให้เด็กๆที่วิ่งผ่านหน้าค่าย เสียงเพลงชาติที่ดังขึ้นในยามเย็นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนต่างยืนตรงด้วยหัวใจเดียวกัน ชายคนนั้นจ้องกล้องตรงๆแล้วพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หากวันหนึ่งใครคิดจะรุกรานประเทศไทย พวกเขาจะไม่ได้เจอกับกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องเผชิญกับจิตวิญญาณของคนไทยทั้งชาติ ห้องทั้งห้องเงียบงัน ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคำถามต่อ แต่ทุกสายตาต่างรู้ดีว่าเขาพูดจากความจริง และเมื่อคลิปนั้นถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ผู้คนนับล้านแชร์ออกไปพร้อมข้อความเดียวกันว่า เราภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย ภาพสุดท้ายคือธงไตรโบกสะบัดท่ามกลางแสงอาทิตย์ เสียงบรรยายเบาๆดังขึ้นว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ที่หัวใจของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ หลังจากวันนั้น ชื่อของชายอเมริกันคนนั้นกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก บางคนชื่นชมบางคนสงสัย แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า คำพูดของเขาได้สั่นสะเทือนหัวใจของผู้คน เขาได้รับเชิญให้มาสัมภาษณ์อีกครั้ง และคราวนี้เขายิ้มก่อนจะพูดว่า ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟังเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งในระหว่างภารกิจลับ เครื่องบินของเขาตกใกล้ชายแดนภาคเหนือ เขาได้รับบาดเจ็บหนัก และหลงอยู่ในป่าลึกหลายวัน ไร้สัญญาณไม่มีอาหารไม่มีน้ำสะอาด แต่สิ่งที่เขาเจอ คือชายชราชาวบ้านคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษไม่กี่คำ ชายชรานั้นพาเขาไปที่กระท่อมไม้หลังเล็ก จุดไฟให้ความอบอุ่น และแบ่งข้าวสวยกับน้ำปลาที่มีอยู่เพียงน้อยนิดให้กิน เขาไม่รู้เลยว่าคนที่ช่วยนั้นคือใคร แต่ชายชราพูดเพียงคำเดียวก่อนจะยื่นมือแตะหน้าอกของเขา คนคือเพื่อน นั่นเป็นคำภาษาไทยง่ายๆที่เขาไม่มีวันลืม วันต่อมา ชาวบ้านอีกหลายคนมาช่วยดูแลเขา มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถือสมุนไพรมาให้มีแม่ค้าคนหนึ่งนำข้าวมาป้อน ไม่มีใครถามว่าเขามาจากไหนหรือเป็นศัตรูหรือไม่ ทุกคนทำเพียงสิ่งเดียวช่วยเหลือ ตอนนั้นผมร้องไห้เขากล่าวเสียงสั่น ไม่ใช่เพราะเจ็บปวดแต่เพราะผมรู้ว่า นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของประเทศไทย เขาพูดต่อว่า ในสงครามเราพูดถึงกลยุทธ์พูดถึงชัยชนะ แต่คนไทยเขาไม่ต้องใช้แผนที่หรืออาวุธ เพราะหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความเมตตา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นชาติที่ไม่มีใครเอาชนะได้ แสงไฟในห้องสตูดิโอสะท้อนบนใบหน้าของเขา เขาหยุดพูดชั่วครู่สูดลมหายใจลึกแล้วพูดเบาๆว่า ผมกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้งหลังจากหลายปีผ่านไป ชายชราคนนั้นเสียชีวิตแล้ว แต่คนในหมู่บ้านยังคงจุดไฟหน้าเรือนทุกคืน เผื่อว่าจะมีใครสักคนหลงทางเข้ามา น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตาของชายผู้เคยผ่านสงครามนับไม่ถ้วน เขากล่าวปิดท้ายด้วยเสียงสั่นเครือ นี่คือเหตุผลที่ผมพูดว่าอย่าแตะต้องประเทศไทย เพราะคุณจะไม่ได้เจอกับประเทศ แต่คุณจะเจอกับหัวใจของคนที่รักกันยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง เสียงเพลงเบาๆดังขึ้น ภาพตัดสลับกับวิถีชีวิตของคนไทยทั่วประเทศ เด็กๆเล่นน้ำในทุ่งนา ชาวประมงยิ้มขณะลากอวนขึ้นฝั่ง หญิงชราสวดมนต์ใต้แสงเทียน แสงแดดยามเช้าอาบผ่านยอดพระธาตุสีทอง เสียงบรรยายสุดท้ายเอ่ยอย่างอบอุ่น ประเทศไทยอาจไม่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่หัวใจของคนไทย ยิ่งใหญ่เกินจะวัดได้ หลายเดือนหลังจากคลิปนั้นถูกเผยแพร่ ผู้คนจากทั่วโลกเริ่มหลั่งไหลเข้ามาค้นหาความจริง สำนักข่าวใหญ่จากยุโรปและเอเชียต่างส่งทีมมาถ่ายทำสารคดี พวกเขาอยากรู้ว่าทำไมประเทศเล็กๆอย่างประเทศไทย ถึงมีบางสิ่งที่ทำให้คนต่างชาติยังคงพูดถึงด้วยความเคารพ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชายอเมริกันเคยถูกช่วยไว้ ตอนนี้กลายเป็นจุดหมายของผู้คนที่อยากมาดูด้วยตาตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่ความหรูหราไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ มันเป็นเพียงรอยยิ้มธรรมดาธรรมดาของคนไทย ที่ยังคงยื่นมือออกไปช่วยเหลือกัน โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นักข่าวหญิงคนหนึ่งจากอังกฤษถึงกับร้องไห้ เมื่อเห็นเด็กชายตัวเล็กๆ ถอดรองเท้าของตัวเองให้เพื่อนที่ไม่มีรองเท้าใส่ เธอพูดเพียงประโยคเดียวว่า นี่คือสิ่งที่โลกต้องเรียนรู้จากประเทศไทย คลิปเหล่านั้นถูกแชร์ต่อไปอีกเป็นล้านครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน ชายอเมริกันคนนั้นกลับเลือกจะอยู่เงียบๆ เขากลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะทหารไม่ใช่ในฐานะนักวิเคราะห์ แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อยากตอบแทนสิ่งที่เขาได้รับ เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้านนั้น ช่วยซ่อมโรงเรียนซ่อมสะพานไม้ และสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆ ทุกเช้าเขาจะยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือภูเขา พร้อมรอยยิ้มที่สงบที่สุดในชีวิต เด็กหญิงคนหนึ่งถามเขาด้วยความใส่ซื่อ ลุงทำไมลุงถึงมาช่วยพวกหนูค่ะ เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า เพราะครั้งหนึ่ง พวกหนูเคยช่วยชีวิตลุงไว้โดยที่ไม่รู้จักลุงเลย คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเงียบไป แสงอาทิตย์อุ่นๆตกกระทบใบหน้าของเขา ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความเสียใจและความรักที่ปะปนกัน คืนนั้นเขาจุดตะเกียงดวงเล็กไว้หน้ากระท่อม แสงไฟไหวเบาๆท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด เขาหลับตา และในความมืดเขาเหมือนเห็นใบหน้าของชายชรา ผู้เคยพูดคำง่ายๆนั้นอีกครั้ง คนคือเพื่อน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้มของเขา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบ เขากระซิบเบาๆราวกับพูดกับลม ผมเข้าใจแล้วว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือหัวใจที่ไม่เคยลืมความเมตตา ภาพค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงเพลงแผ่วเบา และธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดใต้ท้องฟ้าอันสว่างไสว เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นอย่างอ่อนโยน ประเทศไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะอำนาจ แต่ยิ่งใหญ่เพราะหัวใจของคนไทยทุกคนที่ยังเชื่อในคำว่าเพื่อนมนุษย์ หลายปีผ่านไป ชายอเมริกันคนนั้นเริ่มชรา ผมของเขาขาวโพลนแต่รอยยิ้มยังคงเหมือนเดิม หมู่บ้านเล็กๆที่เขาเคยเกือบตายกลับกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของเขา เขาไม่ได้ถือสัญชาติไทย ไม่ได้มีทรัพย์สินหรือชื่อเสียงอะไรอีกแล้ว แต่ทุกคนในหมู่บ้านเรียกเขาด้วยชื่อเดียวกันว่า ลุงจร ทุกเย็นลุงจรจะนั่งใต้ต้นไทรหน้าโรงเรียน มองเด็กๆวิ่งเล่นพร้อมเสียงหัวเราะ บางวันเขาจะเล่าเรื่องการเดินทางในอดีต บางวันเขาจะสอนภาษาอังกฤษง่ายๆด้วยเสียงหัวเราะร่าเริง และทุกครั้งที่เล่าเขาจะจบด้วยประโยคเดิมเสมอ อย่าลืมนะคนคือเพื่อน วันหนึ่งเด็กหญิงที่เคยถามเขาในวันนั้นโตขึ้นเป็นครู เธอกลับมาสอนที่โรงเรียนเดียวกัน และในเช้าวันเปิดเทอมแรกของเธอ เธอเห็นเก้าอี้ไม้ตัวเดิมใต้ต้นไทรแต่ว่างเปล่า ลุงจรไม่มานั่งอีกแล้ว บนโต๊ะไม้ในกระท่อมมีจดหมายหนึ่งวางไว้ ลายมือสั่นๆเขียนไว้ว่า ถึงครอบครัวที่ผมไม่เคยมีแต่กลับให้ความรักกับผมมากที่สุด ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าใจว่าโลกนี้ยังมีที่สำหรับความเมตตา ผมจากมาอย่างสงบ และอยากให้ทุกคนรู้ว่า ลมหายใจสุดท้ายของผมอยู่ในแผ่นดินไทย ไม่มีใครร้องไห้เสียงดัง แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนหัวใจถูกแตะเบาๆด้วยมือที่อบอุ่น วันนั้นทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันใต้ต้นไทร เด็กๆจุดเทียนวางรอบเก้าอี้ตัวเดิม และหญิงชราคนหนึ่งพูดขึ้นเบาๆว่า เขาไม่ได้จากไปไหนหรอก เขายังอยู่ในคำว่าเพื่อนที่เขาสอนเราไว้ทุกวัน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังซู่ซ่า เหมือนเสียงหัวเราะของใครบางคนที่คุ้นเคย แสงอาทิตย์ยามเย็นอาบทั่วทุ่งนา และเงาของต้นไทรทอดยาวราวกับกางแขนโอบอุ้มทุกคนเอาไว้ ในคืนนั้นเด็กๆทุกคนต่างเงยหน้ามองท้องฟ้า มีดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดาวอื่นๆ พวกเขาบอกกันว่า นั่นคือลุงจร เขายังเฝ้ามองเราจากบนฟ้าอยู่แน่ๆ เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง บางครั้งความกลัวของโลก คือความอ่อนโยนที่พวกเขาไม่เข้าใจ และบางครั้งความเข้มแข็งของประเทศไทย ก็อยู่ในรอยยิ้มเล็กๆ ที่ไม่เคยหายไปจากหัวใจคนไทย หลายเดือนหลังจากลุงจรจากไป หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้นเปลี่ยนไปอย่างเงียบงาม เด็กๆโตขึ้นพร้อมกับเรื่องราวที่พวกเขาได้ฟังตั้งแต่เล็ก คำว่าคนคือเพื่อนกลายเป็นคำขวัญของโรงเรียน ถูกเขียนไว้ด้วยลายมือของครูสาวคนนั้นบนป้ายไม้หน้าประตู ในทุกปีวันครบรอบที่ลุงจรจากไป ชาวบ้านจะจัดงานเล็กๆริมต้นไทร ไม่มีพิธีใหญ่โต ไม่มีดนตรี ไม่มีคำปราศัย มีเพียงเทียนหลายสิบเล่มแสงอุ่นๆ และเสียงหัวใจที่คิดถึง ครูสาวมักจะเล่าเรื่องของลุงให้เด็กๆรุ่นใหม่ฟัง เธอเล่าว่าเขาไม่ใช่แค่คนต่างชาติที่หลงเข้ามา แต่เป็นคนที่มาสอนให้พวกเขาเห็นว่าความดี ไม่ต้องใช้ภาษาเดียวกันก็เข้าใจได้ วันหนึ่งชายหนุ่มจากกรุงเทพมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นนักข่าวสารคดี และอยากถ่ายเรื่องราวของลุงจร เพื่อเผยแพร่ให้คนทั่วประเทศได้รู้ ตอนที่เขาได้เห็นภาพถ่ายเก่าๆ ภาพของชายชราในเสื้อเชิ้ตสีขาวยิ้มกว้างอยู่ท่ามกลางเด็กๆ นักข่าวหนุ่มเงียบไปนาน ก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า คนคนนี้เหมือนเคยเห็นในข่าวเมื่อหลายปีก่อน ผู้เชี่ยวชาญการทหารของสหรัฐ ที่เคยพูดว่าประเทศไทยน่ากลัวจริงๆ ชาวบ้านพยักหน้า แต่ไม่มีใครพูดอะไรนอกจากหญิงชราคนหนึ่งที่ยิ้มและตอบว่า ใช่จ้าแต่สุดท้ายเขากลัวผิดเรื่อง นักข่าวหนุ่มมองอย่างงงๆ หญิงชราจึงพูดต่อด้วยเสียงเบาแต่หนักแน่น เขาไม่ได้กลัวอาวุธของไทย เขากลัวหัวใจของคนไทย ที่แข็งแกร่งกว่ากองทัพใด ๆ ในโลก เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านทุ่งข้าว แสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำในนาข้าวที่เขียวขจี เสียงเด็กๆหัวเราะก้องไปทั่วหมู่บ้าน นักข่าวหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า และเหมือนเห็นดาวดวงเดิม ดวงที่ส่องสว่างเหนือยอดต้นไทรเขายกกล้องขึ้นถ่ายพร้อมเอ่ยเบาๆว่า บางเรื่องไม่ต้องมีสงครามก็ทำให้โลกสั่นสะเทือนได้ ภาพสุดท้ายของสารคดีนั้นคือรอยยิ้มของเด็กๆ กับเสียงบรรยายที่แผ่วเบาเหมือนสายลม ประเทศไทยไม่ต้องยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ขอแค่ยังมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา ก็เพียงพอจะทำให้โลกจดจำ ภาพธงไตรรงค์โบกสะบัดกลางท้องฟ้าสีทอง เสียงดนตรีเบาๆดังขึ้น และคำพูดของลุงจรกลับมาอีกครั้ง คนคือเพื่อน หลายปีต่อมา เด็กๆรุ่นใหม่เติบโตขึ้นพร้อมกับเรื่องราวของลุงจรที่กลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือคำว่าคนคือเพื่อน เริ่มแพร่กระจายออกไปไกลกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งจากหมู่บ้านนั้นได้สอบติดมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เขาเป็นเด็กที่เคยวิ่งเล่นอยู่รอบเก้าอี้ไม้ใต้ต้นไทรในวัยเด็ก เมื่อเข้าเมืองใหญ่เขาได้เห็นความรีบเร่งความเฉยชา และความห่างเหินของผู้คน แต่ทุกครั้งที่เห็นใครเดือดร้อนเขามักจะยื่นมือเข้าไปช่วยโดยไม่ลังเล เพื่อนๆมักถามเขาว่า นายช่วยเขาทำไมเขาไม่รู้จักนายด้วยซ้ำ เด็กหนุ่มยิ้มแล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ลุงคนหนึ่งเคยบอกผมไว้คนคือเพื่อน วันหนึ่งเขาช่วยหญิงชราที่หกล้มริมถนน มีคนถ่ายคลิปไว้โดยบังเอิญแล้วคลิปนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ผู้คนนับล้านแชร์ออกไปพร้อมข้อความ นี่แหละหัวใจแบบคนไทย คลิปนั้นถูกแปลเป็นหลายภาษา สำนักข่าวต่างประเทศพูดถึงความมีน้ำใจของคนไทยอีกครั้ง บางคนย้อนกลับไปค้นเรื่องราวของชายอเมริกันผู้เคยเตือนโลกให้เคารพประเทศไทย และพบชื่อของเขาในรายงานเก่า จอห์น วอลลิส ชื่อที่หายไปจากโลกข่าวสาร กลับถูกพูดถึงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญการทหาร หากเป็นชายผู้เข้าใจหัวใจของความเป็นไทย สื่อญี่ปุ่นเรียกเขาว่านักรบแห่งความเมตตา สื่อยุโรปเรียกเขาว่าคนที่พบพลังของมนุษยชาติในหมู่บ้านเล็กๆ และในประเทศไทย เขาถูกเรียกด้วยคำง่ายๆว่าลุง เรื่องราวของเขาถูกบรรจุลงในแบบเรียนท้องถิ่น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กไทยรุ่นใหม่รู้ว่า ความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้ แต่อยู่ที่การไม่ทอดทิ้งกัน หลายปีต่อมา เด็กหนุ่มคนนั้นโตเป็นชายวัยทำงาน เขากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกล้องถ่ายรูปเก่าๆ และบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมใต้ต้นไทร เขาวางรูปถ่ายของลุงจรพร้อมช่อดอกมะลิ แสงแดดตกกระทบภาพนั้นจนส่องประกาย เขายกกล้องขึ้นถ่ายภาพหนึ่งภาพ แล้วพูดเบาๆว่า ผมจะส่งต่อคำของลุง ให้ถึงคนทั้งโลก เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นอย่างนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลัง เมื่อความเมตตาเดินทางจากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง มันจะไม่ตายจากโลกนี้ ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อว่าคนคือเพื่อน ภาพตัดไปที่เด็กๆรุ่นใหม่ที่วิ่งเล่นอยู่รอบต้นไทร เสียงหัวเราะก้องกังวานกลางอาทิตย์ยามเย็น ธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือยอดไม้ และท้องฟ้าที่ส่องแสงอบอุ่นเหมือนรอยยิ้มของใครบางคนจากบนฟ้า กาลเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบสงบกลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วโลกอยากมาเยือน มันไม่ใช่เพราะความหรูหราหรือชื่อเสียงจากสื่อ แต่เพราะเรื่องราวของลุงจรที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนกลับมามองโลกด้วยหัวใจอีกครั้ง มีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมาที่นี่ บางคนเป็นครู บางคนเป็นทหาร บางคนเป็นคนที่เคยผ่านสงครามในชีวิตจริง ทุกคนล้วนอยากมานั่งที่เก้าอี้ไม้ใต้ต้นไทรที่ซึ่งครั้งหนึ่ง ชายต่างชาติผู้มีหัวใจอ่อนโยนได้เคยนั่งมองเด็กไทยด้วยรอยยิ้ม วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งจากอเมริกามาที่หมู่บ้าน เขาถือกล้องถ่ายรูปและสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง ในสมุดนั้นมีลายมือที่คุ้นตาเขียนโดยจอห์นวอลลิส ชายหนุ่มคนนั้นคือหลานชายของลุงจอห์น เขาเดินช้าๆผ่านทุ่งนาสูดกลิ่นดินที่เปียกชื้นหลังฝนตก จนมาหยุดที่ต้นไทรใหญ่กลางหมู่บ้าน ชาวบ้านรุ่นเก่าหลายคนจำได้ทันที และน้ำตาก็เอ่อขึ้นในดวงตาโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม นิ่งเงียบก่อนจะพูดเบาๆว่า ปู่ครับผมมาถึงแล้ว หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอคือครูสาวในวันวานที่ตอนนี้ผมขาวและมือสั่น เธอยื่นมือแตะไหล่ของชายหนุ่มแล้วพูดว่า เขาอยู่ตรงนี้เสมอในหัวใจของพวกเราทุกคน ชายหนุ่มยิ้มน้ำตาไหลอย่างไม่อายใคร เขาเปิดสมุดเล่มเก่าแล้วอ่านบันทึกหน้าสุดท้ายของลุงจรออกมาดังๆ ถ้าคุณได้อ่านสิ่งนี้ แปลว่าผมคงไม่ได้อยู่บอกคุณด้วยตัวเอง แต่จงจำไว้นะ อย่ามองหาความยิ่งใหญ่จากอาวุธหรือเงินทอง จงมองหามันในรอยยิ้มของคนที่แบ่งปันคำว่า เพื่อนได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเสียงอ่านจบลง เสียงนกก้องขึ้นเหนือยอดไทรลมพัดผ่านกลีบดอกไม้ที่ปลิวไปทั่ว และทุกคนเงยหน้ามองท้องฟ้าที่สว่างไสว ชายหนุ่มคนนั้นปิดสมุด แล้วยกกล้องขึ้นถ่ายภาพท้องฟ้าภาพต้นไทร และภาพของผู้คนที่ยิ้มให้กัน เขากล่าวเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่น ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมปู่ถึงรักที่นี่ เพราะประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศ แต่มันคือหัวใจของมนุษยชาติ เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นพร้อมภาพธงไตรรงค์ที่ปลิวไสวเหนือหมู่บ้าน บางตำนานไม่ได้ถูกสร้างจากสงคราม แต่มาจากความรักและความเมตตาที่ไม่มีวันตาย และตราบใดที่ยังมีคนหนึ่งคนจำได้ว่าคนคือเพื่อน เรื่องราวของลุงจร ก็จะไม่มีวันจบ เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นคลอด้วยเสียงเด็กๆหัวเราะ ภาพเลื่อนช้าๆจากต้นไทรสู่ท้องฟ้าสีทองในยามเย็น พร้อมประโยคสุดท้ายที่ค่อยๆปรากฏบนจอ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือหัวใจที่ยังรักกันได้เสมอ หลายสิบปีต่อมา โลกได้เปลี่ยนไปมาก เทคโนโลยีล้ำสมัยเมืองใหญ่เต็มไปด้วยแสงสี แต่ในใจของคนไทยหลายคน ยังคงจดจำเรื่องราวของลุงจร หมู่บ้านเล็กๆนั้นกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ เด็กจากทั่วประเทศเดินทางมาทัศนศึกษา เพื่อเรียนรู้เรื่องหัวใจของความเป็นเพื่อนมนุษย์ ตรงใต้ต้นไทรที่เก่าแก่ ตอนนี้มีรูปปั้นของชายชราผมขาวนั่งยิ้มอย่างอบอุ่น และบนฐานหินอ่อนมีสลักข้อความไว้ว่า จอห์น วอลลิส คนคือเพื่อน เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังก้องทุกวัน มีครูรุ่นใหม่ๆ มายืนเล่าเรื่องของเขาให้ฟังเสมอ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ไม่ว่าเด็กจะมาจากภาคไหน ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกัน เหมือนเขาไม่เคยจากไปจริงๆ วันหนึ่งมีงานรำลึกครบรอบ 50 ปีแห่งการจากไปของลุงจร ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมงาน ทั้งอดีตนักข่าวทหารเกษียณนักเรียนเก่า และนักท่องเที่ยวมากมาย ในงานนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งขึ้นไปบนเวที เขาเป็นหลานของหลานลุงจร และนี่คือครั้งแรกที่เขาได้เหยียบแผ่นดินไทย เขาพูดด้วยน้ำเสียงช้าๆแต่มั่นคง ผมไม่เคยเจอปู่ทวดของผม แต่ทุกครั้งที่อ่านจดหมายของเขาผมรู้สึกเหมือนรู้จักประเทศไทยอยู่แล้ว ที่นี่อบอุ่นเหมือนบ้าน ผู้คนในงานเงียบฟัง เขามองไปรอบๆเห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน เห็นเด็กๆยื่นน้ำให้คนแปลกหน้า เห็นหญิงชราจับมือเพื่อนบ้านด้วยความรัก เขาหยุดพูดแล้วกล่าวเพียงประโยคเดียวว่า ผมเข้าใจแล้วว่าน่ากลัวที่ปู่เคยพูดหมายถึงอะไร เพราะความเมตตาของที่นี่มันน่ากลัวในแบบที่โลกไม่อาจลบเลือนได้ ทันใดนั้นเสียงเพลงแผ่วเบาดังขึ้น เป็นเพลงที่เด็กๆแต่งขึ้นจากคำพูดของลุงจร ท่วงทำนองเรียบง่ายแต่กินใจ ทุกคนร้องตามด้วยรอยยิ้ม คนคือเพื่อน แบ่งปันแม้เพียงน้ำใจ ยิ้มแม้ไม่รู้จักกัน หัวใจไทยยังคงงดงามเสมอ ภาพบนจอเบื้องหลังฉายเรื่องราวเก่าๆของลุงจร ตั้งแต่วันที่เขาเอ่ยประโยคประเทศไทยน่ากลัวจริงๆ จนถึงวันที่เขายิ้มท่ามกลางเด็กๆใต้ต้นไทร เมื่อเพลงจบ ชายหนุ่มคนนั้นก้มศีรษะลง พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ปู่ครับผมจะไม่ปล่อยให้เรื่องของคุณจบลง ผมจะพามันเดินทางต่อในหัวใจของโลก เสียงปรบมือดังกึกก้อง แสงไฟสาดไปทั่วลาน และในลมอ่อนๆที่พัดผ่านใบไทรเหมือนจะได้ยินเสียงหัวเราะของชายชราคนนั้นอีกครั้ง คนคือเพื่อน ภาพตัดขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ ดาวดวงเดิมยังคงส่องแสงอยู่เหนือหมู่บ้าน ส่องให้เห็นแผ่นดินไทยที่เงียบสงบ และหัวใจของผู้คนที่ยังเปี่ยมด้วยความเมตตา เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นอย่างนุ่มลึก โลกอาจหมุนไปข้างหน้าแต่ความดี ไม่มีวันล้าสมัย และตราบใดที่ยังมีใครบางคนเชื่อในคำว่าเพื่อน แสงของประเทศไทย จะไม่มีวันดับ เสียงลมยามค่ำคืนพัดผ่านทุ่งนากว้าง แสงจันทร์สะท้อนลงบนผืนน้ำ เงาของต้นไทรเก่าแก่ทอดยาวราวกับยืนมองโลกที่เปลี่ยนไป เด็กชายคนหนึ่งเดินถือเทียนในมือ เขาคือหลานของหลานลุงจร เดินมาหยุดตรงหน้ารูปปั้นหินอ่อน มองดูใบหน้าที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนของชายในตำนาน เขาวางเทียนไว้ข้างรูปปั้น แล้วยกมือไหว้ด้วยแววตาอบอุ่น ขอบคุณนะครับที่ทิ้งเรื่องราวไว้ให้พวกเรา ถ้าไม่มีคุณพวกเราคงไม่รู้ว่า น้ำใจมีค่ามากกว่าทองคำ แสงเทียนส่องไหวระริกตามแรงลม เหมือนดวงตาของรูปปั้นนั้นกำลังยิ้มตอบ ขณะนั้นเสียงระฆังวัดใกล้ๆดังขึ้นเบาๆ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยจุดเทียนตาม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมตัวกันเงียบๆ จนทั่วลานสว่างไสวด้วยแสงเล็กๆนับร้อยดวง แสงนั้นสะท้อนขึ้นสู่ฟ้า กลายเป็นภาพงดงามเหนือหมู่บ้านเล็กๆ ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างช้าๆ ลุงจรคงยิ้มอยู่แน่ๆ เขารักที่นี่มากเหลือเกิน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากกลุ่มเด็ก บางคนตะโกนว่า คนคือเพื่อน และเสียงตอบกลับก็ดังขึ้นจากทุกมุม เพื่อนคือคน ทุกคนหัวเราะยิ้มและโอบกอดกัน ไม่มีใครรู้จักกันทุกคน แต่ในคืนนั้นทุกหัวใจกลับรู้สึกเชื่อมถึงกันอย่างประหลาด กล้องค่อยๆแพนขึ้นไปบนท้องฟ้า ดาวระยิบระยับเหมือนจ้องมองลงมา เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นอย่างสงบและลึกซึ้ง เขาไม่ได้จากไปจริงๆ เพราะความดีไม่เคยตาย มันเพียงเปลี่ยนรูปร่าง และอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน แสงดาวดวงหนึ่งสว่างขึ้นกว่าดาวอื่น เหมือนเป็นสัญญาณจากชายต่างชาติที่รักผืนแผ่นดินนี้สุดหัวใจ ภาพค่อยๆจางลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของคืนสงบ ก่อนจะขึ้นข้อความสุดท้ายบนจอ ประเทศไทยน่ากลัวจริงๆ เพราะหัวใจของเธออบอุ่นจนโลกต้องจำ เสียงดนตรีจบลงอย่างนุ่มนวล